สวัสดีค่ะพบกันนะคะกับ Cutegirlnutty Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าจาก Cutegirlnutty Channel นะคะ วันนี้นะคะถามมา 20 facts about me นะคะ ก็ถามมา 20 ข้อนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจทำสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ระหว่างเซเว่นกับกะทิชอบอะไรมากกว่ากันหรือเท่ากัน เซเว่นกับกะทินี่เป็นหมาของเราเนาะเราชอบเท่ากัน นะคะ กีฬาที่ชอบคืออะไร เราชอบแชร์บอลค่ะมันเป็นกีฬาแม่บ้าน <laughs> สีที่ชอบเป็นสีอะไร เราชอบสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ สดใสสดใสมาก เพลงที่ชอบ เพลงที่เรารู้จักค่ะ <laughs> เรารู้จักอะไรเราก็ชอบไปหมดเนาะ เพื่อนซีคือใคร เพื่อนซีนะคะ ก็คือนัตตี้แล้วก็เบเตยค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ 24 กิโลนะคะ ชอบเลขอะไร 23 24 11 48 23 นี่เป็นเลขที่เรา 24 นี่เป็นเลขที่วันเกิด 11 เดือนเกิด 48 ปีเกิด <laughs> อยากกินไก่เท็กซัสไหม อยากมาก มันอร่อยมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อร่อยมาก อยากทำอาชีพอะไรโตไปอ๋ออยากเป็นนักธรณีค่ะ เพราะว่าชอบเรียนเรื่องแผ่นดินไหว ไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่าชอบหนึ่ง channel ที่ไม่ชอบไม่มี เพราะว่าดูอะไรก็ชอบไปหมด ใช่เราบอกแล้ว ทำไมถึงได้ฉายาว่าตะเกียบเดินได้ เพราะดูแขนเราบ้างเล็กมากเนาะ เนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยยังย้อยลงมาอยู่เลยเนี่ย ชอบ act ท่าไหน เราชอบ act ท่าไหนเวลาถ่ายรูปเหรอ สองนิ้ว <laughs> อย่างนี้ ชอบดาราคนไหนชอบลิซ่าซิมาราลีซิมาราลิ อยู่ในวงของซิมาราลีนี่แหละ เขามี IG ด้วย แล้วเราก็ชอบมาก เราแบบเขาร้องเพลงเพราะมากชอบ การ์ตูนที่ชอบคือ Scooby Doo Doo Where are you ไม่ใช่ ชอบ Scooby Doo นะคะนัตตี้ เล่นของเล่นของเล่นที่ชอบอย่างนี้หรอ ชอบ squishy ชอบ slime ชอบของเล่นเด็ก baby ชอบโทรศัพท์ชอบเล่นโทรศัพท์อะเล่นโทรศัพท์ของเล่นนะ <laughs> เล่นแล้วก็ชอบเล่นกาว ชอบเล่นหลายอย่างใช่ ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลย เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นไง แล้วก็ชอบเล่นลูกโป่งเป่าแล้วจับได้อะซื้อมา 69 บาท ขนมที่ชอบกินเหรอ ข้างหลังพี่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ขนมที่ชอบกินคือเยลลี่ เยลลี่นี่เป็นพวกแบบ แบบเยลลี่โคล่าแบบเนี้ย เราพยายามจะอธิบายมาก แต่ว่าเราก็อธิบายให้คนไม่เข้าใจ ยิ่งเขาไม่เข้าใจเลย อีกอย่างหนึ่งคือช็อกโกแลตนะคะ ชอบกินเป็น white choc ไม่ได้ dark choc เพราะมันขมแล้วเดี๋ยวเราจะช็อกเอา ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร G ออก ยี่ห้ออะไรมากที่สุด ก็ G ออกใช่ ถามว่าชอบยังไงก็มันไม่กัดอะแต่ที่ซื้อมาใหม่นี่คือกัด แต่ว่าเราก็กัดส้นเท้ามันแล้วพี่เราเป็นคนบอกว่าให้กัดส้นเท้าแล้ว ฉันกัดเธอเธออย่ากัดฉันนะสักพักมันก็จะไม่กัดเรา ทำหน้าตาที่บ้าที่สุดให้โลกดู ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ คิดก่อน <laughs> หน้าตาที่บ้าที่สุดสำหรับเรา <laughs> ออกไปตะโกนว่าชื่ออะไร ฉันชื่อพาย เราต้องบอกให้เขารู้ว่าเราชื่อพายเนาะ เอากระจกมาพูดคุยกับตัวเอง เราไปแอบขโมยมาจากพี่เราเหมือนเดิม แกะค่ะ แกะกัน เดน ก็ใช่กระจกหรือเปล่า กระจก เห็นยัง เห็นไหมกระดาษเราที่เราพูด เห็นหน้าตัวเองไหม เห็นหน้าสวัสดี มาเริ่มพูดกับตัวเองกันเลย สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อ ฉันชื่อพาย แล้วทำไมเราพูดแบบพร้อมกันจังเลยอ่ะ อ๋อ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วทำไมเธอต้องพูดตามฉันด้วย ไม่ใช่อ่ะ เธอ ฉันอยากมีปัญหากับเธอมากเลย ตอนนี้เธอทำอะไรของเธออยู่เนี่ย ฉันไม่เข้าใจเธอเลย แล้วนี่เธอจะมาทำอะไรเนี่ย โอ้ นี่อัตท่านี่ทำไมเธออยู่บ้านเดียวกับฉันทำไมฉันไม่เห็นเธอเลย แล้วทำไมเธอใส่ชุดเดียวกับฉันเหรอ MCP Gymnastic Club Montfort College Primary Section ไม่มี งั้นบ๊ายบาย อย่าพูดตามฉันอีกละ อุ้ยไม่ แกอย่าพูดตามฉันสิ พอเหอะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้รับคำท้าจาก Cutegirlnutty Channel นะคะ ก็หมดคำท้าไป1อันนะคะ บอกว่า 20 facts about me นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ ถ้าชอบมากไม่พลาดคลิปใหม่คลิปเก่านะคะ อย่าลืมไปกด subscribe นะคะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะรับคำท้าจาก Cute Girl ใบเตย Channel นะคะ หรือเพื่อนเราที่ชื่อใบเตยกันเองค่ะ 20 facts about me เหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปดู ของ Cute Girl ใบเตย Channel นะคะ บ๊ายบาย